ลังมองหารถยนต์นะครับซึ่งเป็นรถกระบะอเนกประสงค์อยู่ ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับ ความสวยและออปชั่นจะเป็นยังไงครับ ตามผมมา สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้อยู่กับเป็นไทยเช่นเคยครับ วันนี้ฮะสำหรับผู้ชมที่กำลังมองหารถยนต์นะครับซึ่งเป็นรถกระบะอเนกประสงค์อยู่ ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะนำเสนอกับรถ สี่ ประตูอเนกประสงค์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันถึง สอง คัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมรถสวยๆนั้นครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง และก็กด Subscribe ไว้เพื่อที่จะไม่พลาดในการติดตามรับชมรถสวยจากที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมนะครับรถสวยกับ Toyota REVO Double Cab สองจุดสี่ ซึ่งวันนี้มี สอง คันนะครับ นั่นก็คือคันแรกครับปี สองพันสิบแปด อีกคันหนึ่งครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ความสวยและออปชั่นจะเป็นยังไงครับ ตามผมมาเดี๋ยวผมขอเริ่มที่คันแรกกับปี สองพันสิบแปด ก่อนแล้วกันครับ กับ Toyota REVO Double Cab สองจุดสี่ E PRERUNNER ปี สองพันสิบแปด คันนี้ครับ ต้องบอกได้เลยว่าหน้าตาหล่อมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ครับเป็นตัว E นะครับ หน้าตาครับอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นว่าตัว E เนี่ยนะฮะมีทั้งโครเมียมนะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับโครเมียมแล้วก็ใส่สีดำตรงนี้นะครับเป็นสีดำ piano black นะครับต้องบอกว่ากระจังใหญ่ดูดุดันนะครับรวมไปถึงไฟหน้าที่โดดเด่นนะครับกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์และก็ออปชันของตัว E ครับแน่นอนครับมันจะต้องมีไฟตัดหมอกให้นะครับเสริมคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยดูหล่อขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับมาดูด้านข้างกันอีกนิดนึงนะคันนี้นะฮะแม็กเดิมโรงงานคุณผู้ชมนะครับเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด แล้วก็ยางเป็นยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคันนี้ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะจัดให้เลยสวยๆด้านข้างนะครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับคันนี้การันตีนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำมาแน่นอนนะครับดูรอบๆคันความสวยของเขานะครับใส่คิ้วมาให้ด้วยนะอืมมานี่ฮะความสวยด้านหลังนะครับใส่แม็กไลเนอร์นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับดูห้องเครื่องว่าห้องเครื่องนะครับของคันนี้กับเจ้า สองจุดสี่ E PRERUNNER ปี สองพันสิบแปด คันนี้มันจะสวยขนาดไหนคันนี้นะบอกเลยว่าไมล์หลักหมื่นนะครับคุณผู้ชมอ่าไมล์หลักหมื่นแล้วอย่างที่ผมบอกว่าการันตีนะครับอืมแหมฝากระโปรงค่อนข้างหนักนะ กระบะจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับโอเคมาดูกัน ฝากระโปรงครับคุณผู้ชม ไม่เคยมีริ้วรอยของประแจไปสัมผัสเขานะครับเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับนี่ แผ่นกันความร้อนยังแน่นๆนะครับแล้วก็คานนะครับคานเดิมครับคุณผู้ชมนี่คานเดิมจากโรงงานการันตีได้ว่าคันนี้ ไม่เคยชนหนักไม่เคยคว่ำมาแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ครับขนาดนี้กำลังพอดีสำหรับหลายๆคนบอกว่าเครื่อง สองจุดสี่ ตัวเนี้ย นะครับ คือ โอเค แรงม้ากำลังพอดีแล้วก็ ซี ซี กำลังพอดี มันประหยัดด้วย นะครับเดินทางนะครับในเมืองก็โอเคนะครับหรือว่าเดินทางไกลไปต่างจังหวัดก็โอเคนะครับประหยัดน้ำมันพอสมควรนะครับแล้วคันนี้อย่างที่บอกไปว่า รถใช้งานหลักหมื่นกิโลนะครับทุกอย่างในห้องนี้นะครับ ดูแลดีเป็นพิเศษเพราะว่าเขาเข้าศูนย์ตลอดคุณผู้ชม นะครับเข้าศูนย์เช็คตลอดนะครับอ่ะทุกหมื่นกิโลเข้าศูนย์เช็คนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าคันนี้ได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนมา จากห้องเครื่องยนต์แล้วคุณผู้ชม ไปดูห้องโดยสารกันหน่อยนะครับว่าห้องโดยสารสำหรับคันนี้ตัว Prerunner สองจุดสี่ คันนี้นะครับ คือหลายๆคนนะตอนนี้นะ กำลังมองหารถที่เป็นรถอเนกประสงค์แบบว่าใช้งานได้นะครับครอบครัวนั่งสบายๆนะครับหรือว่า ขนของก็ได้คันนี้ครับคุณผู้ชมครับ ภายในที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ control นะครับเรื่องของ display หน้าจออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับประตูนะครับตรงนี้นะครับกระจกไฟฟ้านะครับออโต้หนึ่งบานนะครับ central lock แล้วกระจกแล้วก็ กระจกมองข้างไฟฟ้านะครับปรับพับได้ อ่ะทีนี้ผมขออนุญาตให้ดูตรงนี้คุณผู้ชม ซึบ ก้าวขึ้นมากุญแจนะ นะครับ อยากให้ดูตรงนี้ครับ คันนี้ครับคุณผู้ชมครับ อ่าดูหน้าจอนะอันนี้อันนี้คือรุ่นเก่านะครับสองพันสิบแปด ไมล์นะวันที่ผมรีวิวอยู่ตอนนี้นะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโล นะครับเห็นไหมฮะเมื่อสักครู่นี้ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลแอร์นะครับเป็นแบบปุ่มหมุนนะ แอร์เป็นแบบปุ่มหมุนแต่ นี่ฮะระบบ Entertainment ครับคุณผู้ชมครับ สามารถที่จะนี่ โอเคเลย เรียกได้ว่าเป็นจอทัชสกรีนครับขนาดเจ็ดนิ้ว นะ ออปชันดีนะครับ จะ control นะครับหน้าจอก็ได้หรือ จะมา control ที่พวงมาลัยก็ได้ นะครับสามารถรับโทรศัพท์ได้เชื่อมโทรศัพท์ได้ นะครับบลูทูธโอเคสบายใจ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นี่ มี Eco Mode ด้วยแล้วก็มี Power Mode ด้วยแล้วแต่จะชอบ นะครับว่าคุณชอบแบบไหนเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะค่อนข้างใหญ่เป็นเบาะผ้าสีดำปรับแบบแมนนวลนะครับ นี่ โยกปรับได้เลยนะนั่งถนัดแบบไหนจัดให้นะครับอ่ะไปดูข้างหลังกันหน่อยนะฮะสำหรับห้องโดยสารด้านหลังคุณผู้ชม ห้องโดยสารด้านหลังครับเบาะเนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งาน นะครับ ถือว่าเบาะยังดูใหม่มากๆครับคุณผู้ชมครับอืมเห็นไหมฮะ เบาะดูใหม่มากแล้วก็ที่สำคัญครับ วันนี้ครับ Toyota Revo สองจุดสี่ นะครับ Double Cab ตัว E Pre-Runner นะครับปี สองพันสิบแปด คันนี้คุณผู้ชม ราคาครับที่ผมจะนำเสนอนะครับให้กับคุณผู้ชมได้พิจารณานะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ฟรีดาวได้เลยนะอ่า ฟรีดาวได้เลยครับสำหรับราคานี้จัดเต็มได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะจัดเต็มก็ได้เลยนะครับเข้ามาเช็คเครดิตได้นะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์แต่ถ้าเกิดว่า แม่เจ้าหน้าหล่อ เจ้าหน้าหล่อปีมันเป็นปี สองพันสิบแปด ขอพิจารณาอีกสักคันหนึ่งได้ไหมเอาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับมาให้คุณพิจารณาครับนี่คือ Toyota Revo Double Cab สองจุดสี่ นะครับ เอ่อ Entry นะเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับคุณผู้ชมคันนี้ไม่หลักพันครับอ่ะ ดูความแตกต่างครับหน้าตานะครับ จะคล้ายๆกันบ้างนะฮะบางส่วนอ่ะมาพิจารณากันไปทีละส่วนครับสำหรับคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับรถสวยไม่หลักพันครับคุณผู้ชมครับอ่ะความแตกต่างครับไฟหน้าไม่เหมือนกันนะ เพราะตัวนี้เป็นตัว Entry นะครับ ไม่มีไฟตัดหมอกให้แต่ว่าความหล่อของเขาครับกับกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นดูดุขึ้น นะครับอ่ะเจ้าของเดิมนะครับคันนี้ใส่แม็กใหม่มานะครับแม็ก นี่สวยๆเลย นะครับแม็กขอบสิบแปดครับจัดให้ใหญ่ๆแล้วก็ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดให้คุณผู้ชมที่จะเป็นลูกค้านะครับสำหรับใครที่อยากจะได้รถใหม่ไม่หลักพันนะคันนี้น้องๆป้ายแดงครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูรอบๆคัน นะ ด้านข้างนะครับสวยมาก ไมล์คันนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ แปดพัน กิโล นะแต่ขอดูอีกทีหนึ่งนะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้นะครับอืม นี่สวยงามมากนะครับบันไดข้างสวยงาม นะแล้วก็ ด้านหลังครับอย่างที่บอกว่าแม็กสี่ล้อยางใหม่ทั้งสี่เส้นด้วย นะครับโอ้โหแล้วใส่ยางแบบนี้นะดูดุมากนะครับดูเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่ Super Flex Suspension นะครับช่วงล่างเนี่ย ดีแน่ๆนะครับแล้วก็ท้ายครับ ไฟท้ายตัวใหม่ครับ สวยมาก นะครับ ไปไหนมาไหนนี่เห็นแล้วรู้เลยว่านี่คือ Hilux Revo นะครับ ของเดิมนะครับที่จัดให้มามี Mac Liner ทั้งสองคันครับคุณผู้ชมครับอ่ะดูภายนอกกันแล้วนะครับสีดำเหมือนกันแตกต่างกันแค่ปีคันนั้นปี สองพันสิบแปด คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยว่ารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไมล์หลักพันกิโลเนี่ย นะ ห้องเครื่องยนต์จะสวยขนาดไหนอืม อ๋อคันนี้บอกไว้ก่อนนะว่า จัดเต็มได้นะครับฟรีดาวได้เลยนะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจครับอยากจะได้รถใหม่ไมล์น้อยนะครับน้องๆป้ายแดงครับแน่นอนว่ารถคันนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับออกมาจากโชว์รูมนะครับสดๆใหม่ๆดูสิ คิว ซี อะไรทุกอย่างเนี่ย โอ้โห ของเหลวต่างๆใสปิ๊งนะครับ และที่สำคัญรถคันนี้ อยู่กับธรรมชาติ แม่นะเป็นรถที่รักธรรมชาติมาก นะครับสวยงามครับเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี เหมือนกัน นะครับแล้วบอกเลยว่าคันนี้ ยังไม่ได้เช็คหมื่นรอบเลยนะยังไม่ได้เข้า หมื่นรอบเลยนะทุกอย่างคือ ออกมาแค่ ใช้งานแค่ประมาณ แปดพัน กิโลนะที่ผมเปิดดูเมื่อกี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเปิดดูอีกทีว่า ไม่ แปดพัน กิโลอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับมาดูกันครับคุณผู้ชมครับ มา แล้วของคันนี้นะ นี่ เมื่อสักครู่นี้เป็นเบาะผ้าใช่ไหมอ่ะโอเคเปิดมาคันนี้ครับ ฟึม กระจกนะครับไฟฟ้าเหมือนกันออโต้หนึ่งบานนะครับ central lock ล็อกกระจก นะแล้วก็ กระจกมองข้างปรับพับได้นะครับเสร็จแล้วปุ๊บเบาะคันนี้ครับเป็นเบาะหนัง อืมเบาะหนัง ปรับ manual เหมือนกันไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะ นะครับโอเคขยับเข้ามาหน่อยอีกนิดนึงครับ ผมเห็นละความแตกต่าง พวงมาลัย อ่าความแตกต่างอันแรกเลยนะคือพวงมาลัยนะ ไม่เหมือนกันนะนี่เอาตัวนี้เอาโครเมียมเข้ามาอื้อหือดูแบบเท่มาก นะครับ เขาเรียกว่าเอาความหรูหรานะครับใส่ลงไปนะ อ๋อแล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ทีนี้คุณผู้ชมมาดูตรงนี้ครับ ให้สังเกตตรงนี้นะให้สังเกตตรงนี้นะ สตาร์ทขึ้นมาปุ๊บ โอ้ว้าว เห็นไหมฮะ โอ้ หน้าจอสวยมาก แปดพันแปดร้อยยี่สิบห้า กิโลครับคุณผู้ชม เห็นไหมฮะ นี่คือรถใหม่ไม่น้อยครับ อ่า สวยมากนะครับ พวงมาลัย multifunction เสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะ แอร์เหมือนกัน แอร์เป็นแบบปุ่มหมุนเหมือนกันนะครับ จอขนาด เจ็ด นิ้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น touch screen เหมือนกัน แต่คันนี้คุณผู้ชม ตัว power เนี่ยนะครับ เป็นแบบปุ่มนะ ปรับ manual ตรงนี้ได้นะครับ เปิดปิดตรงนี้ได้นะฮะ นี่ปึ๊บ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ มีบลูทูธให้นะครับ จัดไป แล้วก็เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ มี shift lock นะครับ มี Eco Mode Power Mode ให้ เบาะเป็นเบาะหนัง อืม โอเคนะ กว้างดีนะครับ แล้วรถคันนี้อย่างที่บอกว่ามันใช้งานน้อยแค่ แปดพัน กิโลเองนะครับ ทุกอย่างมันก็ดูใหม่หมดและกลิ่นเนี่ย มันยังเป็นกลิ่นรถใหม่อ่ะคุณผู้ชม คือมันเป็นกลิ่นรถใหม่จริงๆ ผมอยากให้คุณผู้ชมได้กลิ่นเหมือนผม คือถ้าสมมติว่าโทรศัพท์ของคุณเนี่ยนะครับ หรือว่าจอคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ย มันสามารถรับกลิ่นได้ ผมอยากให้คุณสูดหายใจเข้าลึกๆ ประมาณเนี้ย อืม ลองดู ลองดู เผื่อจะได้กลิ่นนะครับ กลิ่นของรถใหม่ อ่ะ เนี่ยพลาสติกฝั่งนี้ยังไม่แกะออกเลยนะครับ พลาสติกบังแดดตรงเนี้ย ไปดูข้างหลังหน่อย นิดนึงนะครับ ความสวยของคันนี้คุณผู้ชม อ๋อ ผมลืม อ่ะ กลับมาก่อน ลืมไปเลยเนี่ย คอนโซลครับ เห็นอะไรไหมฮะ โอ้โห มิเลเนียมฮะ นี่เขาเอาเอามาตัดให้แบบนี้ คือคอนโซลตัวใหม่นี่ผมว่ามันดูหรูหรามากขึ้นนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันสิบแปด แต่แล้วแต่คนชอบนะ เพราะว่าออปชั่น ออปชั่นต่างๆ ก็จะแตกต่างกันนะครับ พอสมควรนะ แล้วแต่คนชอบว่า โอเค ถ้าคุณชอบรถใหม่ รถปีใหม่ๆ นะ ก็พิจารณาคันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับตัว Revo สองจุดสี่ E Double Cab Pre-Runner คันนี้นะครับ อ่ะ ไปดูข้างหลังหน่อยนะครับ ข้างหลัง นี่ ใหม่มาก ใหม่จริงๆ เหมือนไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลยครับสำหรับเบาะด้านหลังนะครับ ทุกอย่างใหม่หมดจดนะฮะ รถคันนี้ ผมบอกเลยว่าใครที่ได้เป็นเจ้าของเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน แล้วที่สำคัญราคาถูกกว่ารถใหม่เยอะครับคุณผู้ชม ราคาถูกกว่ารถใหม่เยอะครับอ่ะอยากจะรู้ค่าตัวของเขาแล้วใช่ไหม เมื่อสักครู่นี้ปี สองพันสิบแปด ครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อันเนี้ยนะครับ คันที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำมาก รถ Toyota Revo นะครับ ตัว สองจุดสี่ อ่า Entry Double Cab นะครับ คันเนี้ยนะครับ เป็นตัว Pre-Runner ด้วย ยกสูงนะฮะ ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณผู้ชม เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แล้วสามารถที่จะฟรีดาวน์ได้ คันนี้คือฟรีดาวน์ได้เลยนะ เพราะว่าจัดได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะมีดาวน์ ก็ผ่อนได้สบายๆนะครับ อ๋อและที่สำคัญครับที่นี่ครับมีไฟแนนซ์รอคุณอยู่เพียบเลย เข้ามาครับคุณผู้ชมครับ โทรเข้ามาครับ จะเป็นเบอร์โทรด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์นะครับที่เบอร์นี้ก็ได้เลย หรือนะครับ จะเข้ามาคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ก็ได้ นะ อยากจะให้ดูส่วนไหนซอกไหน นะครับ หรืออยากจะได้รุ่นไหนเพิ่มเติมครับคุณผู้ชมครับ inbox เข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามา หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้ครับ เบอร์โทรครับขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ ให้คุณผู้ชมได้โทรเข้ามา หรือว่าแชทเข้ามาตลอดไม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ขอเวลาพักผ่อนบ้างนิดนึงนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับ หรือว่าจะเป็นช่อง TikTok นะฮะ หรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ นะฮะ กับรถสวยๆที่นี่มีให้คุณผู้ชมได้เลือกนะครับ กว่า สี่ร้อย คัน นะ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ สามร้อย คันนะ กว่า สี่ร้อย คันละนะครับ เลือกได้เลยครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็น Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ E Pre-Runner นะครับ ตัว Double Cab ปี สองพันสิบแปด หรือจะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองคันนี้พิจารณา หกแสนเก้าหมื่น กับ เจ็ดแสนห้าหมื่น อ่า ราคาดีทั้งคู่ที่สำคัญจัดเต็มได้ทั้งคู่ครับ วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ